บนโซเชียลมีการแชร์บอกว่าช็อกความเชื่อคนทั้งโลกผลวิจัยเผยคอเลสเตอรอลมีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษหืมชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับที่แชร์ว่าคอเลสเตอรอลมีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษจริงไหมครับ
ไม่จริงนะคะคอเลสเตอรอลเป็นไขมันที่ร่างกายเนี่ยมีความจำเป็น แต่ขณะเดียวกันการที่ระดับของคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนั้นมีความสัมพันธ์กับการที่เป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมอง
แต่ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามีประโยชน์อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
คอเลสเตอรอลนั้นมีความสำคัญเป็นสารตั้งต้นสร้างฮอร์โมนคอเลสเตอรอลก็เป็นสารตั้งต้นของน้ำดีแล้วก็คอเลสเตอรอลนั่นเองก็มีส่วนสำคัญในการสร้างวิตามินดี
ในข้อความที่แชร์กันผลักความน่ากลัวไปที่ไขมันทรานส์ครับบอกว่านั่นคือตัวร้ายแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมครับ
ไขมันทรานเนี่ยยืนยันว่าเป็นอันตรายแน่นอน แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับร่างกายเรา ไขมันทรานส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากกระบวนการอุตสาหกรรมอาหาร การกินไขมันทรานทำให้คอเลสเตอรอลตัวดีลดลง ขณะที่ทำให้คอเลสเตอรอลตัวไม่ดีนั้นเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงและเป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยมากที่สุด
และประโยชน์ แปด ข้อของคอเลสเตอรอลที่แชร์มานี้ข้อไหนจริงบ้างดูกันทีละข้อนะครับเริ่มจากข้อแรกช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนจริงไหมครับ
ไม่จริงนะคะและที่บอกว่าคอเลสเตอรอลนั้นช่วยในการป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็งก็ไม่ได้มีการศึกษายืนยันในส่วนนี้เลย
ข้อสองจำเป็นต่อการผลิตฮอร์โมนเพศ
ใช่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีตัวอื่นที่เข้ามาร่วมในการสร้างด้วย
ข้อสามใช้คู่กับวิตามินดีช่วยในการเจริญเติบโต
คอเลสเตอรอลไม่ได้ใช้คู่กับวิตามินดีแต่คอเลสเตอรอลเป็นสารตั้งต้นของการสร้างวิตามินดี
ข้อสี่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
คอเลสเตอรอลไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระนะคะจริงๆคอเลสเตอรอลเป็นไขมันชนิดหนึ่ง
ข้อห้าอยู่ในนมแม่ช่วยพัฒนาสมอง
คือในนมแม่อาจจะมีคอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบอยู่เนื่องจากว่ามีไขมันแต่ไม่ได้บอกว่าตัวคอเลสเตอรอลนั้นจะช่วยทำให้การทำงานของสมองดีขึ้น
ข้อหกเป็นส่วนประกอบในการสร้างน้ำดีในตับ
อันนี้ใช่นะคะและน้ำดีเนี่ยมีความจำเป็นช่วยให้ระบบของการย่อยไขมันเป็นไปตามปกติ
ข้อเจ็ดรักษาผนังลำไส้ให้สมบูรณ์ถ้าคอเลสเตอรอลต่ำลำไส้จะรั่ว
อันนี้ไม่น่าจะใช่ปกติแล้วเราจะไม่เจอเรื่องของคอเลสเตอรอลต่ำ
และข้อแปดซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย
คอเลสเตอรอลไม่ได้สามารถซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ
และแบบนี้เราจะต้องวางแผนกินคอเลสเตอรอลให้มากขึ้นไหมครับ
คิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องวางแผนที่จะกินอาหารให้มีคอเลสเตอรอลมากขึ้นคอเลสเตอรอลที่สูงส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการสร้างมากกว่าจากการกินแต่ถ้าเรากินอาหารที่มีไขมันสูงแล้วก็มีพวกข้าวแป้งมากๆนะคะจะทำให้กลไกของการควบคุมคอเลสเตอรอลเสียไป
เขาบอกว่ากินไข่เกินสองฟองก็ไม่มีโทษอีกต่อไป
การรับประทานไข่ขึ้นอยู่กับช่วงของอายุและขึ้นอยู่กับปัญหาทางด้านสุขภาพถ้าเป็นเด็กที่กำลังเจริญเติบโตหรือว่าผู้ใหญ่ที่ไม่มีปัญหาทางสุขภาพใดๆการรับประทานไข่สองฟองนั้นอาจจะไม่ได้เกิดผลเสียต่อสุขภาพแต่อย่างไรก็ตามท่านที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงไม่ควรจะกินไข่มากเกินไปนะคะ
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
ไม่ควรแชร์นะคะเพราะว่าข้อมูลไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด
ข้อมูลบนออนไลน์ใครจะเขียนยังไงก็ได้นะครับแต่หากเราเชื่อโดยไม่ค้นหาความจริงก็อาจจะเกิดผลเสียได้
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์